สวัสดีพี่น้องสวัสดียามแลงๆครับ พบกับช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะครับนะ ที่ถือมานี่พวกสีผสม ยาสีฟันนะครับเอามาสีเตนี่นะครับมาสีเตแมลง เฮ้ยตัวนี้มันใบเหลืองๆ มันคือใบเหลืองแหละครับบาดนี้ โอ้เพิ่งสังเกต ไม่ <laughs> มันสิใต้เลยบ่ครับ อินทผลัมเพิ่งมาปลูกเพิ่งสังเกตเห็น นี่นะครับระบบน้ำต่อมาใหม่แต่ผมบ่ได้เปิดแห้งเนาะ ผมให้มันไหลแบบนี้เนาะพี่น้องให้มันไหลค่อยๆครับ เพราะว่าเปิดใส่ต้นอื่นน้ำครับ ก็เลยให้มันไหลค่อยๆแบบนี้แหละ ห้อยพอลีด้านนี่ครับนี่เป็นเม็ดเนาะ มันมีไอ้นี่มากิน มาเจาะต้นแล้วครับ มี ด้วงเนาะ มาเจาะต้นมันครับ เลยเอาโพลีด้านมาห้อยบาดนี้ ต้นนี้ก็เหลือง <laughs> ตายแล้วครับตายแล้ว ใบเหลืองหลาย หลายหลายต้นอยู่ หลอดบ่เนาะบาดนี้ นี่ครับต้นนี้ นี่พี่น้อง หูมัน เจาะเนาะผมเพิ่งเห็น เอาโพลีดานมาห้อยว่าจะเอาแต่น้ำนี่มันอยู่รอบๆนะครับเนาะเดี๋ยวเอาน้ำมาหดเลยครับอย่าน้ำมันมาบ่ถึงโพลีดานบ่ละลายครับ โอ้ ดูแลยากกันเลยครับบ่แม่นของง่ายๆเด้อพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นว่ามันง่ายที่แรกเนาะ ไปเบิ่งที่สวนมันก็คือง่ายๆเลยครับเพราะมาทดลองปลูกเอง ยากอยู่ครับ มันง่ายๆครับเนาะต้องให้อหย่างหลายอย่างอย่างเกสรก็ผลก็น่าจะได้กินอยู่ดอกครับประมาณ 20-30 หน่วยครับ น่าจะติดอยู่ อ่ะกี่พ่นโอ้ รุนแรงเลย หัวรุนแรงครับแรงเกิน ต้นเงาะกำลังงามครับถือ แมงว่าเจาะแป๊บเดียวเลยคืนเดียวมั้งเนี่ยเกี่ยงเลยพี่น้อง อันนี้น้ำผสมยาสีฟันนะครับ บ่ได้ฉีดประมาณตอนผมฉีดครั้งสุดท้ายนี่ประมาณ ปีใหม่ครับ แล้วผมก็อยู่กรุงเทพเนาะเพิ่นก็บ่ได้ฉีดให้นะ บ่ได้มาพ่นให้ ถ้าพ่นให้มันก็หลอดอยู่เด้อครับตอนปีใหม่งามอยู่เด้อครับ บ่ได้เป็นแบบนี้เด้อ หลอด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  พี่น้องอาจจะเห็น แต่บอลเก่าๆนะครับเนาะสวนเก่าเพราะว่า ผมบ่ได้ไปถ่ายทางอื่นหลายเนาะพี่น้อง กลับมา ถ่ายแต่ในสวนนี่แหละครับเพราะว่าเฮ็ด YouTube นี่ก็ เฮ็ดเป็นงานอดิเรกซื่อๆครับเฮ็ดเสริมๆไปอันนี้ลิ้นจี่ครับแตกยอดใหม่ โอ้ ตัวหยังล่ะตัวหยังล่ะครับ โอ้ ต้นเก้าหลักก็เอามาลงใหม่นะครับเนาะโอ้ยเกี่ยงคือกันครับบ่เหลือแนวเลย อันนี้จะเป็นลิ้นจี่ ละมุดครับละมุดเอาฉีดมันหน่อยครับละมุดเนี่ยมันบ่เคยกินหรอก แต่ฉีดมันจะซื้อ สมโอนี่ก็ เอาสักหน่อยมีหนอนครับอาจจะเป็นหนอนผีเสื้อป่ะ คอยขำย่ำแรงเนาะครับเนาะ ผมเปิดน้ำไว้เนาะ จะเป็นไรจากฟังผุนมาเลยครับ อินทผลัมปลูกใหม่โอ้ลืมครับลืมต้นหนึ่ง <laughs> นี่ ต้นเก้าหลากครับกำลังปรุงใบเห็นบ่พี่น้องโอ้ยใบงามๆหายหมดเลยครับนี่ กำลังแตกใบใหม่เลยครับ โอ้ปลูกบ่ได้กินกันย้อนจังซี่แหละครับแมลง อ้าวน้ำ วันนี้ก็บ่ออก โอ้ น้ำมาถึงบ่ครับปล่อยสวนอีกสวนหนึ่งน้ำเนาะบ่ได้ปิดน่ะ ต้นนี้ก็ น่าสิรอดยากอยู่ ถ้าบ่ขึ้นก็สิเอาต้นไม้มาปลูกแล้วครับ หรือว่าน้ำบ่มี น้ำน้อยแท้ <laughs> ฮะ น้ำไหลคอยแท้ บ่ได้ปั๊มน้ำไว้บ่ครับ ที่แรกว่าสิปลูกตามแนวนี้เนาะพี่น้อง อินทผลัมแต่หนามมันยังหาบ่ได้ บ่ได้ เจาะหนามเพราะว่าเจาะแถวนี้มันบ่ออกบ่มันบ่มีตาหนามนะครับเนาะก็เลย บ่ได้เจาะก็เลยใส่หนาม อยู่พู้นข้างเทิงครับมันใส่หลายคน ก็เลย หนามมันบ่ค่อยไหลครับเพราะว่าต้นไม้อยู่พู้นก็หลายต้น ก็เป็นไอ้ หนามหยดนี่นะครับมันหลายเนาะ มันนี่ท่อเมนมันน้อยพร้อมมันก็เลยไหลแบบบ่สม่ำเสมอปานใดครับ อินทผลัมต้นนี้ได้น้ำบ่เนาะบัดนี้ โอ้ได้อยู่ครับน้ำแต่ต้นนี้หยดอ่ะ <laughs> เป็นระบบน้ำหยดจริงๆครับตัวนี้ เอา ฉีดนะครับส้มเขียวหวาน พ่นหน่อยพ่นหน่อย โอ้ นี่เกาหลักตัวนี้ <laughs> หลอดมาเนาะ น้อง สี่สี่ฉีด โอ้โหสิหลอดใช่ปะ อินทผลัมมาลงใหม่มาแซมครับไอ้ต้นที่ มันบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ ออกแห้งซ้ำ ตัวนี้ชมพูครับน่าจะบลอด เอา อินทผลัมมาลงแทนนะครับเนาะ มาปลูกแซ่บไปเลย โอ้น้ำออกดี อันนี้มะม่วงมะม่วง ใบเหลืองบ่ได้ปุ๋ยมั้งครับหรือหนามหลายเกินกับประจักษ์ อันนี้อีกน่าจะเป็นมะยงชิด <coughs> อ๋อ นี่ก็อินทผลัมโบ้วันนี้ก็ออกแห้งแท้ อินทผลัมนะครับ ปลูกแทนต้นเงาะคือกันครับ บลอด นี่เอ้ยพี่น้องเบิ่งต้นลำไย <laughs> ลำไยผมทำไมเป็นอย่างนี้ครับ เฮ้ยบ่เป็นลำไยเงาะป่ะเงาะเลยลำไย <laughs> เงาะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ บ่ได้ขึ้นจะเถื่อนะพี่น้องมันก็แตกยอดใหม่เลยครับแต่มันสู่แมลงบ่ได้ สู่แมงบ่ได้ โอ้ย ค่อยค่ำยามแลงก็จะประมาณนี้ นะครับทุกคน โอ้ ย้อนแสง มืดเลยครับแต่งามนะครับนะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ฉีดนะครับฉีดนะ อันนี้เป็นหน่วยนะครับละมุดละมุด ติดโลก สีดาครับสีดา <laughs> มันดก เด็ดออกเลยครับมันยังดกเนาะ แล้วต้นนี้สมบูรณ์แน่ใหญ่ น่าสิอยู่ได้หลายปีแน่อยู่ มาแต่งกิ่งมันใหม่เนาะพี่น้อง แต่งกิ่งใหม่ โอ้ งามเลยครับตอนปีใหม่ปยางามเลย ว่ามีอย่างมากินเลยตอนนี้โอ้ย ดูไม่ได้เลยครับเบิ่งบ่จืดเลยนี่คือกันเก้าหลักเบิ่งบ่จืดเลยแตกยอดมาใหม่อีกสิหลอดบ่ละครับนี่พี่น้องเอ้ย ฉีดมันหลายๆ เห็นอยู่ตัวเดียวนะครับดวงเบิ่งแล้ว บ่หัวมันมีจักตัวพี่น้อง นี่แหละครับอินทผลัม ที่สิติดลูกก็คือนี่นะครับไอ้ที่เป็นดำๆแบบนี้นะครับที่ มันแบบ ที่แรกจะเป็นดาวเนาะเป็นสามแฉกครับแล้วมันหดนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับคือปกติตอนนี้มันจะหดออกมาเหลืออยู่ อันเดียวก็คือน่าจะติดครับ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเพราะว่าครั้งแรกครับ ครั้งแรกของออกจันทร์อะไรกับผสมพร้อมนะครับเฮ็ดเองตัวนี้น่าสิติดหลายหลายแน่เลยครับพอได้ซิมอยู่หรอก แต่ตัวนี้บ่มีดวงครับ แล้วก็ขอแบบบ่ให้มีเนาะพี่น้อง อย่ามีด้วงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องเอ้ย คลิปก็จะมีประมาณนี้แหละถ้ากลับต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพก็อาจจะเข้าสวนแน่อยู่ต่างจังหวัดก็สิประมาณนี้แหละครับ เปิดน้ำ แต่น้ำมันนี่ ต้นนี้บ่ไหลครับ น้ำบ่มา ท่อขาด ท่อหลุดบ่ โอ้ท่อหลุดพี่น้อง <laughs> โอ้ ตาย ท่อหลุดท่อหลุด มีหน้าแล้วน้ำบ่ไป ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและติดตามนะครับนะ ใครที่บ่ทันกด Subscribe กดติดตามก็กดให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อจะเป็นกำลังใจนะครับนะผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆสินะครับ ไปเลยครับทุกคน สวัสดีครับบาย